อันนี้ถ่ายยัง ถ่ายเนาะ อ่าสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ อ่ะ แป๊บ สักครู่สักครู่ อ่ะ มาคุยประสบการณ์ชีวิตกัน อ่ะ เอาโดยตรงเลย ใครที่เคยดูคลิปเก่า หรือว่าคลิปแบบ เมื่อนานเมื่อปีที่แล้ว สองปีที่แล้วคือ ก็คือ อ่า เรียกว่าไง ก็คือ ไม่มีเวลาทำ อ่ะ เรียกง่ายก็คือไม่มีเวลาทำ ไม่มีเวลาทำ แล้วอย่างหนึ่งก็คือคนที่ช่วยตัดต่อ อ่ะ คนที่ถ่ายคลิปด้วยอ่ะ เออ คือเขาไปต่างจังหวัด ต่างจังหวัดนะ ก็เลยไม่มีคนถ่ายให้ด้วย หรือว่าเขายังอยู่บ้านก็ไม่รู้ แต่ไม่ค่อยได้ไปหากันแล้วเนาะ ว่าตอนนี้ช่วงนี้ติดสถานการณ์โควิด ที่ระบาดมากขึ้นนะ อ่าเรามาเล่ากันว่าอยู่บ้าน สิ่งที่พวกเราทำได้ ในช่วงวันที่เปิดเรียนก็จะไปโรงเรียนตามปกติ ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ช่วงปิดเทอม ผมต้องเลี้ยงน้อง อ่าเลี้ยงน้องหนึ่ง แล้วก็เวลาผมไม่มีอะไรทำก็จะไปเล่นเกม ซึ่งก็เป็นที่ว่าใครๆทุกคนน่าจะต้องเคยทำ การเล่นเกมก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ในเวลาของวันหยุด หรือวันที่เราไม่มีอะไรทำจริงๆ ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิต ซึ่งถ้าจะเรียกง่ายก็คือ สิ่งการเล่นเกม ดี หรือเปล่า อ่ะคำถามนั้นไม่ใช่ของคลิปนี้ คำถามนี้ก็คือทำอะไรกันบ้างในช่วงโควิด ผมก็เล่าไปแล้วใช่ไหมครับ ส่วนคุณไม่ต้องเล่าหรอก อ่ะ ก็คือ แป๊บนึง ขอนึกก่อนนะ อ่ะ ช่วงโควิดจะก็จะออกไปซื้อขนมไปซื้ออะไรกินแถวแถวร้านก็จะมีร้านขายของอยู่ อยู่แถวแถว อ่า อยู่แถวบ้านตรงข้ามหรืออยู่ห่างกันนิดหน่อย ซึ่งรู้จักคุณแบงค์ไหม อ่า ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เล่นกัน ซึ่งถ้าเกิดได้เล่นกันจริงๆก็คงได้เล่นแบบน้อยๆอ่ะ แล้วก็คุณนอนเขาชื่อคุณพิกเซลนะ ซึ่งทำช่องอยู่แต่ลืมชื่อช่องเขาไปแล้ว เดี๋ยวไปหาติดตามนะ อันนี้ลืมจริง <laughs> อ่า แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้บอกเลยหรือว่าบอกไปแล้วก็จำไม่ได้ชื่อว่าคุณนนนี่นะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดลำปางไม่น่าจะไม่ได้กลับมาที่กรุงเทพ อ่า ทำให้แม่เขากลับมากรุงเทพจริงถ้าจะเล่นกันก็ต้องโทรหาทาง ไลน์ Discord Facebook หรือทาง Messenger ว่าคุยกันต่างๆ และสิ่งที่สำคัญไม่ได้ที่ทุกคนต้องทำแน่นอนในวันหยุด หรืออาจไม่ใช่ผมคนเดียว คือผมเป็นคนที่ว่าแบบเวลาไม่มีใครอยู่บ้านใช่ไหมผมจะชอบหยิบพวกแป้งแป้ง แป้งอะไรนะ แป้งกรอบอะไรน่ะ แป้งทอดเออน่ะแป้งทอดมาแล้วเอาไป คลุกๆกับอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น พวกหมูที่เหลือในตู้เย็นไม่เยอะก็จะเอามาคลุกก็เอาไปทอดแล้วน้ำมันก็จะกระเด็นตลอด ซึ่งการที่น้ำมันกระเด็นนั้น ก็ต้องโดนเช็ดและซึ่งก็หมายถึงว่า เราต้องโดนทำโทษ เรื่องการโดนโทษของทัศน์มีน่าจะเจอกันอยู่สามแบบ ไม่ก็ถูพื้น ไม่ก็ไปนั่งเฉยๆ หรือไม่ก็ไม่ทำอะไรเลย ซึ่งสามอย่างนี้น้อยสุดน่าจะเป็นอย่างที่สาม ยากสุดน่าจะเป็นอย่างที่หนึ่ง แล้วแต่ความคิดแล้วกัน และก็สิ่งที่อาจจะมีเกือบทุกคนแหละมั้งนะคือ การทำการบ้านปิดเทอม อ่ะเรียกว่าการทำการบ้านปิดเทอมนั้นก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่คุณครูเราสั่งมาโดยที่จะสั่งมาทำไมด้วยความสงสัย ว่าจะสั่งทำไม เพราะการที่ว่าเราสั่งเนี่ยเวลารีแลกซ์ของเราเนี่ยก็จะทุ่มไปกับนี่นิดนึงครึ่งนึงหรือว่าอาจจะเยอะหน่อยสำหรับคนที่การบ้านปิดเทอมเยอะ แล้วก็สำหรับคนที่การบ้านปิดเทอมมีน้อยก็อาจจะเหลือเวลาในการหยุดเยอะแต่เวลาที่เหลือล่ะทำอะไรกัน ก็อันที่ผมพูดไปข้างต้นนั่นแหละ ซึ่ง อ่า เอาง่ายง่ายตอนนี้คนน่าจะปิดเทอมอยู่ใช่ไหม สิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ติดกันกับ การการบ้านปิดเทอมก็คือการทำงานบ้าน ซึ่งการทำงานบ้านก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจต้องเคยเจออย่างแน่นอนไม่ว่าจะถูกหลอกให้ไปกรอกน้ำถูบ้าน ล้างจานกวาดบ้าน ตากผ้าซักผ้านี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้องเคยเจอ แต่ถ้างานบ้านผมจะทำส่วนก็จะเป็นล้างจานกรอกน้ำกวาดบ้านแล้วก็ ปิดประตูบ้านเออปิดประตูบ้านรู้เป็นงานบ้านนะตามแล้วแต่คนคิดแต่สำหรับผมมันก็คือ งานบ้านอย่างหนึ่งแหละ เออผมอยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์มาเลย ว่า ในช่วงปิดเทอมเนี่ยทำอะไรกันแล้วเสนอความคิดหน่อยว่าคลิปต่อไปทำอะไร สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับผู้คนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้คนที่กด sub กด subscribe แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย